เชื่อว่าหนึ่งในสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เราไม่อยากย้ายระบบปฏิบัติการมือถือก็คือเรื่องของความยุ่งยากค่ะ บางคนเนี่ยใช้ iOS อยู่เห็นฟีเจอร์ Android ออกมาใหม่ๆ อยากลองไปใช้บ้างก็ขี้เกียจย้ายเนาะ หรือบางคนใช้ Android อยู่อยากลองไปแบบชิลๆใช้ iOS ดูบ้างจะเป็นยังไง ก็ขี้เกียจอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าข้อมูลต่างๆ มันเยอะแยะมากมายไปหมดตั้งแต่รูป contact โอตารางงงตารางเนี่ยวุ่นวาย และจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เก่งจะมาบอกทุกคนว่ามีวิธีการย้ายข้ามระบบปฏิบัติการเอาข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้ง่ายๆ ภายใน 3 step เท่านั้นเอง ส่วนทำได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันใน techtime ค่ะ สำหรับวิธีการแรกมาดู 3 step ง่ายๆ ของการย้ายจาก iOS มา Android ก่อนค่ะ อันนี้เนี่ยทาง Google เขามี Switch to Android ให้เราสามารถย้ายข้อมูลทุกสิ่งอย่างได้ภายใน 3 ขั้นตอนผ่านทาง Google Drive ค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องติดตั้ง Google Drive เวอร์ชันล่าสุดบนอุปกรณ์ของ iOS ที่เราต้องการจะย้ายข้อมูลซะก่อน และจากนั้นก็ต้องทำการล็อกอินเข้าใช้งานด้วย Gmail Account ของเรา ถ้าใครยังไม่มีก็เริ่มสมัครใหม่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่ล็อกอินเข้าใช้งานแอป Google Drive แล้ว ให้เลือกที่เมนู Setting ไปเลือกที่ Backup จากนั้นก็จะมีหน้าให้เลือกนะคะว่าเราต้องการที่จะ Backup ข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งการ Backup ข้อมูลตรงนี้จะแยกเป็น 3 ส่วนค่ะ อันแรกก็คือเบอร์โทรและ Contact ที่จะถูก Backup ไปอยู่ที่ Google Contact อันที่ 2 คือข้อมูลนัดหมายบนปฏิทิน และก็รวมถึง iCloud Calendar จะ Backup ไปอยู่ที่ Google Calendar ส่วนรูปถ่ายและวิดีโอจะถูก Backup ไปอยู่ที่ Google Photo ค่ะ
เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Start Backup ค่ะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้เนี่ยอยากให้มั่นใจนะว่าเครื่องเราต่อ Wi-Fi อยู่ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ 3G หรือว่า 4G เนี่ยรับรองเปลือง Data แน่นอนค่ะ
เมื่อข้อมูลทั้งหมดถูก backup ขึ้นไปเก็บบนบริการต่างๆของ Google แล้ว คราวนี้เราก็แค่เปิดมือถือ Android ที่เราต้องการจะย้ายไปใช้งาน Sign in เข้าใช้งานบนมือถือเครื่องนั้นตามปกติด้วย Gmail Account อันเดียวกับที่ใช้ในขั้นตอนที่ 2 แหละ หลังจากนั้นก็นั่งรอได้เลย ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกดาวน์โหลดลงมาในมือถือ Android เครื่องใหม่อย่างครบถ้วน พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ
เมื่อกี้จาก iPhone มา Android แล้ว ในทางกลับกันจาก Android ไป iPhone ก็มีวิธีการง่ายๆ ใน 3 step เหมือนกันค่ะ
ขั้นแรกเลยค่ะ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Move to iOS จากบน Google Play Store ซะก่อน หลังจากนั้นก็เปิด Wi-Fi บนเครื่อง Android รอเอาไว้ เมื่อโหลดมาเรียบร้อย ก็ให้เปิดแอปพลิเคชัน Move to iOS บน Android เลือกแตะดำเนินการต่อ อ่านข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขที่แสดงขึ้นมานะคะ และก็แตะยอมรับและถัดไป เปิด iPhone ขึ้นมาจนมาถึงหัวข้อของการตั้งค่า App and Data ให้เลือก Move Data from Android เมื่อถึงขั้นตอนนี้บน iPhone จะแสดงเลข 6 ตัวค่ะ ให้เอาเลขนี้ไปกรอกบนมือถือ Android ให้ตรงกันเนาะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยบนมือถือ Android จะขึ้นว่ากำลังโอนย้ายไฟล์ข้อมูลอยู่ พร้อมบอกรายละเอียดค่ะว่า สามารถโอนย้ายไฟล์อะไรได้บ้าง ไฟล์แต่ละประเภทใช้เนื้อหาเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำได้ทั้งรูปภาพรายชื่อข้อความต่างๆนะคะ ไปจนถึงบุ๊กมาร์คที่เราเคยทำไว้เลยทีเดียว แต่นิดนึงนะคะ อันนี้ต้องดูให้มั่นใจก่อนว่าพื้นที่ในเครื่องใหม่ที่เราจะย้ายไปเนี่ย เพียงพอกับข้อมูลที่เรามีด้วยเนาะ ถ้าเกิดแน่ใจแล้วเลือกกดย้ายได้เลย และถ้าโอนถ่ายข้อมูลเรียบร้อย มันก็จะขึ้นคำว่า transfer complete แบบนี้ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วล่ะค่ะ
เป็นไงคะ จะย้ายระบบปฏิบัติการไปอันไหนก็แค่ 3 step ง่ายๆ แบบนี้ไม่ยุ่งยากหมดทุกข้ออ้างแล้วเนอะ